ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนาย TRNTV สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้ครับท่านผู้ชมทุกท่านก็ยังคงอยู่กันกับหมอปลายพรายกระซิบ เสียงกระซิบจากท่านยม ทุกท่านครับคนอ่านข่าวเชื่อว่าถ้าหากว่าใครที่ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับคำทำนายย่อมรู้จักกันเป็นอย่างดีกับหมอปลายพรายกระซิบ และวันนี้ครับเราจะมารับฟังกันกับข่าวนี้ครับว่าให้เตรียมใจหายกันอีก2รอบหมอปลายช็อกเหมือนกันที่คำทำนายเป็นจริง และได้มีการแย้มว่าปลายปีคู่ซุปเปอร์สตาร์จะมีข่าวดี ก็แน่นอนละครับว่าความทำนายเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแต่กรุณาฟังไว้เพื่อเตือนสติเตือนการกระทำ แล้วก็ใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ มารับฟังไปพร้อมกันได้เลยครับ ก็ถูกจับตามองเพราะว่าหลายเรื่องที่ได้เคยทำนายนั้นได้ตรงกับหลายเหตุการณ์ที่ได้เป็นจริง ล่าสุดก็กรณีบีมประพังกร นักแสดงดาวรุ่งที่ได้เสียชีวิต ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวในวัย 25 ปี งานนี้นั้นชาวเน็ตได้โยงถึงคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ ที่ได้เคยให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาว่าวงการบันเทิงนั้นจะสูญเสียดาราชายวัยเบญจเพส ซึ่งหมอปลายก็ได้เผยถึงเรื่องนี้ระหว่างการทำพิธีเบิกเนตร เทวาภิเษกท้าวเวสสุวรรณ ณ ลานเทวามูลนิธิสุบินนิมิตร อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ได้ระบุว่าตนนั้นก็รู้สึกช็อกอยู่เหมือนกัน พร้อมกับลั่นว่าจะมีเรื่องให้ใจหายอีก2รอบ หลังจากที่สิงหาคมจะมีข่าวดีซุปเปอร์สตาร์นั้นจะสละโสด ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่เคยได้รับฟังเกี่ยวกับคำทำนายหมอปลายกับคุณบีมประพังกรเลิกเฉลิมพลกรุณาลองติดตามไปรับฟังกันได้ที่ช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook คนอ่านข่าวได้เลยนะครับ และในข่าวล่าสุดนี้ครับท่านผู้ชมทุกท่านหมอปลายก็บอกว่าก็ช็อกเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พอมาเช็คข่าวมาตามก็เป็นสิ่งที่เคยพูดเอาไว้ ก็ทักมาอีกคู่หนึ่งแต่ก็ไม่อยากให้เกิด และก็มีไฮโซท่านหนึ่งที่รถนั้นเป็นปัญหาอันนั้นก็แอบตกใจ แต่ว่าไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีที่สุดแล้ว ก็ขอให้วงการบันเทิงของเรานั้นมีความสุข ให้รอดูข่าวดีว่า จะมาในช่วงสิงหาคมเป็นต้นไป หลายคู่นั้นจะมีทั้งแต่งมีทั้งเรื่องประกวดหลายอย่างก็จะทำให้ยิ้มได้แต่ว่าก่อนสิงหาคม 2565 จะต้องใจหายอีกรอบซึ่งก็น่าจะเหลืออีก 1-2 รอบ น่าจะเป็นช่วงเทศกาลในการเที่ยวเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของฝนฟ้า ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็หลังเทศกาลไปแล้วก็จะมีเรื่องของดาราไปเป็นนักการเมือง อะไรแบบนี้จะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ช่วงนั้นจะไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิต ส่วนที่มีการทะเลาะกันนั้นก็จะมีในช่วงของกลางปี และส่วนใหญ่จะเป็นการแต่งงานของซุปเปอร์สตาร์แบบยิงยาวไป แต่ละคนนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิต ขอแค่อย่าประมาทเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถกับอารมณ์ร้อนจะทำให้เห็นค่อนข้างเยอะอยากให้หนุ่มๆสาวๆขับรถดีๆกันหน่อยอยากให้ไหว้พระศิวะกับพระตรีมูรติ สำหรับคนในวงการนี้ ส่วนคนในวงการทั่วไปปีนี้นั้นมหาเทพมาแรงมากๆมีพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์ขอได้ทั้งหมดเลย เพราะว่าช่วงนี้นั้นกลียุค ช่วงถูกทำร้าย สิ่งไม่ดีนั้นมันจะกลายเป็นดี สิ่งผิดจะกลายเป็นถูก เราจะเจอเรื่องแบบนี้ค่อนข้างเยอะ วิธีการแก้ก็คือไหว้พระมหาเทพ เพื่อปกปักรักษาและก็เพื่อไม่ให้เกิดการทำลายเกิดขึ้น3องค์นี้นั้นจุดธูป16ดอกสีดำและขอพรในเรื่องของการเริ่มธุรกิจใหม่ๆการค้าขายจะไปที่เซ็นทรัลเวิลด์หรือที่ไหนก็ได้ที่มีรูปปั้นแต่ว่าถ้าหาไม่ได้ก็ง่ายที่สุดคือปักธูปกลางแจ้ง ไหว้ตั้งแต่2 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนโดยใช้ธูปทั้ง16ดอก ใช้ธูปดำจะดีที่สุด แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มน้ำส้มน้ำผลไม้ดอกไม้นิดหน่อยก็เพียงพอแล้ว องค์เทพไม่ได้ไหว้ยากมาก เทพนั้นอยู่กับเรา24ชั่วโมง เพียงแต่ช่วงที่ท่านมีพลังก็คือ2 ทุ่มเป็นต้นไป ไหว้ยิ่งบ่อยจะยิ่งดีการไหว้เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่สามารถไหว้ได้แค่ครั้งเดียวต้องไหว้หลายๆครั้ง เป็นอย่างไรกันบ้างครับครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนาย ใครที่เคยมีการจุดธูป16ดอกไว้กลางแจ้งแล้วบ้าง หรือว่าใครที่เคยไหว้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่2 ทุ่มเป็นต้นไปบ้างลองมาคอมเมนต์บอกคนอ่านข่าวท่านอื่นกันดูนะครับ หัวข้อต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องราวของความรักแล้วนะครับถ้ายังไงช่วยกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้ด้วยเถอะนะครับ ปลายปีนี้นั้นด้านซุปเปอร์สตาร์จะมีข่าวดีเรื่องของความรักดารานั้นจะมีคู่ซุปเปอร์สตาร์ ที่มีข่าวดีแต่ว่าดูแล้วก็มีเลิกที่ชนกันก็เลยทยอยไปจนถึงต้นปีหน้า ส่วนเลิกราก็มีแบบเลิกเงียบๆไม่หวือหวาเท่าคู่แต่ง ทุกๆท่านครับเกี่ยวกับเรื่องราวของนางฟ้าตกน้ำนั้นคุณหมอปลายครับก็ได้มีการย้ำว่า เรื่องราวของการเล่านิทานเรื่องของนางฟ้าตกน้ำก็ขอจบเอาไว้ตรงนั้น หมอปลายครับบอกว่า นิทานนางฟ้าตกน้ำนั้นไม่ได้ตามข่าวถามว่ากังวลไหมกับนิทานที่เล่าไปก็กังวลพอสมควร ก็ขอจบเอาไว้ตรงนั้นดีกว่าเพราะว่าก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะมีความละเอียดละอ่อนพอสมควร คนพูดเรื่องนี้ก็โดนข่มขู่ หมอปลายจะต้องป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนค่ะ แค่องค์ลงเฉยๆเขาคงไม่ได้เห็นหมอปลายเป็นประเด็นหรอก แต่ไม่ได้ไปชี้เป้าแบบจริงๆ ที่กลัวๆก็คือ กลัวเวลาจุดธูปเลขมากกว่าอันนั้นเคยโดนมาแล้วก็เลยกลัวงานนี้เลยขอเก็บไว้ดีกว่าได้แค่เล่านิทานเปรียบเปรยเฉยๆทุกท่านครับสำหรับคุณหมอปลายนะครับที่ได้มีการบอกว่าเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องราวความปลอดภัย ก็ถ้ายังไงก็ขอให้ครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านช่วยส่งกำลังใจให้กับคุณหมอปลายด้วยนะครับก็ขอให้คุณหมอปลายนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมซึ่งท่านผู้ชมทุกท่านครับ โดยคุณหมอปลายนั้นได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ว่าก่อนบวชก่อนตัดผมก็ขอเชิญพี่ๆน้องๆ เพราะว่าหมอปลายจะไปบวชที่ศรีลังกาโกนผมเลย 3-6 เดือน ติดต่อทางวัดที่โน่นไว้แล้วจะโกนผมประมาณมิถุนายน 2565 เพราะว่าท่านยมให้หมอปลายทำนายแต่ละเรื่องมาก็ถือว่าเกินตัว แล้วตัวหมอปลายมีปัญหา พอเรื่องเกิดขึ้นมากๆพลังชีพมันตก หมอปลายก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าพลังมันหายไปหมด พอเราเตรียมการทุกอย่างว่าจะทำทุกอย่างที่ท่านต้องการ ทุกอย่างก็กลับคืนมาหมดเลย ก็เลยต้องทำตามสัญญาและก็หน้าที่ที่เราต้องทำ เพื่อเป็นการเพิ่มเติมพลังด้วย อาจจะกลับมาแม่นหนักกว่าเดิมก็ได้ หมอปลายพรายกระซิบกล่าว และนี่แหละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเกี่ยวกับเรื่องราวแรกท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับและในเรื่องราวต่อไปนั้นครับก็จะเป็นเกี่ยวกับคำทำนายล่าสุดของคุณหมอปลายได้เผยกลางปีนี้วงการบันเทิงนั้นจะสูญเสียอีก ทำนายถึงโควิดและก็สงคราม ล่าสุดแล้วครับหมอปลายพรายกระซิบได้พูดถึงเรื่องของโควิดและสงคราม และก็ข่าวของคนในวงการบันเทิง หลังจากที่วันที่ 20 มีนาคม 2565 นี้เป็นต้นไป ก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ซึ่งหมอปลายครับได้มีการบอกเอาไว้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองของเรา งานนี้แหละครับหมอปลายพรายกระซิบได้มีการบอกว่าอย่างแรกคือเรื่องของต้นไม้ ของผิดกฎหมายนั้นจะขึ้นมาและทำให้คนนั้นรวยขึ้นแต่ว่าเป็นการรวยแบบกระจุกไม่กระจายทำให้คนผิดหวังจากการลงทุนอันนี้มาก หลังจากนั้นสิ่งที่จะเจอในเมืองไทยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับยา แต่ไม่ทราบว่ายาอะไร เป็นยาที่คนนั้นต้องการและก็แย่งกันทำให้ป่วยหนักกว่าเดิม โรคนั้นอาจจะไม่เข้ามาก็ได้แต่ว่าเป็นเพราะว่ายาไม่พอ และคนที่มีสีจะมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งอำนาจที่จะเพิ่ม เกิดการย้ายค่ายย้ายขั้ว ทุกๆท่านครับส่วนในเรื่องของโควิด -19 นั้นเดี๋ยวสักพักก็จะหยุดแล้วหน้ากากไม่อยากให้ถอด แต่ประมาณกลางปีจะเริ่มมีของเล่นเยอะแยะ ไม่หมดแต่ว่าจะอยู่ได้ กลายพันธุ์จนอยู่กับเราได้เป็นปกติ ทุกท่านครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยก็อย่างที่หมอปลายบอกนะครับว่าไม่อยากให้ถอดหน้ากากเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะผ่านไปขนาดไหน ก็กรุณาใส่หน้ากากเอาไว้ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้โรคภัยนั้นหายไปเราก็ใส่เอาไว้เพื่อป้องกันมลพิษเอาไว้จะเป็นดีครับ แล้วใครที่ลืมใส่บ้างหรือว่าเห็นใครไม่ใส่บ้างกรุณาเตือนตัวเองแล้วก็เตือนคนรอบข้างกันด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของคนรอบข้างและตัวของเราเองด้วยครับ เอาละครับทุกท่านครับเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่3นั้นหมอปลายบอกว่ามันเกิดแหละแต่ไม่ถึงขนาดเท่าที่ผ่านมาแต่ข้อดีของเมืองไทยคือเป็นที่ที่ทุกคนอยากย้ายเข้ามาอยากจะมาลงทุนอยากจะทำทุกอย่างที่นี่อสังหาเอ่ยเก็บไว้เป็นห้องเล็กๆแบบว่ามาปุ๊บอยู่ปั๊บถึงเวลาย้ายก็ย้ายเป็นลักษณะแบบนี้ เก็บทองเก็บห้องแต่อย่าเก็บราคาสูงเป็นห้องราคาถูกสงครามนั้นมาเรื่อยๆ จะใช้เวลาประมาณ 3-5 ปีมันมาไม่จบมาแล้วหยุด เหมือนกับการเก็บการล่าอาณานิคมแบบไกลๆทุกท่านครับซึ่งในส่วนของวงการบันเทิงนั้น จะมีเรื่องของรถชนมาเป็นหลัก ไม่ทราบว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแต่เห็นว่าเกิดจากการร้องไห้เสียใจ และทะเลาะกันก่อน อาจจะเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานกันหรือเปล่า เป็นอุบัติเหตุทางรถ น่าจะสูญเสียเพราะว่าดูแล้วแรงประมาณกลางปีไปแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมทุกท่านคือเรื่องราวคำทำนาย ของหมอปลายพรายกระซิบทุกท่านครับท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคำทำนายอะไรจากท่านไหนก็ตามนะครับล้วนแล้วแต่มีการเป็นห่วง เกี่ยวกับประชาชนและคนไทยกันทั้งสิ้นครับเพราะว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่ได้มีการออกมาทำนายนั้นก็ล้วนแล้วแต่อยากจะเตือนด้วยความเป็นห่วงให้เรานั้นรู้จักการระมัดระวังให้เรานั้นใช้สติในการใช้ชีวิตในประจำวันครับ และนี่แหละครับท่านผู้ชมทุกท่านคนอ่านข่าวจึงอยากจะเน้นย้ำให้กับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่าน ในการตั้งสติแล้วก็ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทครับเพราะถ้าหากว่าเราอยู่บนความไม่ประมาทแล้ว ก็ล้วนแล้วแต่ย่อมทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขครับเอาละครับทุกท่านครับถ้าหากว่าเห็นว่าเรื่องราวดีๆแบบนี้มีประโยชน์กรุณากดแชร์ออกไปยัง Facebook ด้วยนะครับและถ้าหากว่าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์ให้กำลังใจคนอ่านข่าวกันด้วย และอย่าลืมนะครับที่สำคัญคือมากดติดตามเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยกันเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆแบบนี้ทุกครั้งครับ และถ้าหากว่าใคร อยากที่จะพูดคุยกับคนอ่านข่าวคนนี้หรือว่าอยากจะฝากให้คนอ่านข่าวคนนี้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับข่าวสารอะไรต่างๆหรือว่าเรื่องราวอะไรต่างๆที่ท่านได้พบเจอมา กรุณาทักมาได้ที่เพจ Facebook คนอ่านข่าวได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับวันนี้คนอ่านข่าวขอตัวจากลาและกล่าวคำว่าขอบคุณครับ